ดราม่าสนั่นครับ เด็กต่อรูบิกเป็นหน้าวิวกุลวุฒินะครับ แค่เข้าไปรับทราบแต่ไม่ซื้อทางด้านพ่อทนไม่ไหวต้องออกมาโต้ครับ อ้าว เรื่องเป็นยังไงต้องตามกันดูนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันกลายมาเป็นเรื่องราวสุดแสนดราม่าได้ยังไงนะครับ หลังจากที่ Facebook นะคนหนึ่งเนี่ยนะฮะได้รังสรรค์ผลงานต่อรูบิกนะฮะเป็นรูปวิวกุลวุฒิวิทิตสาร เพื่อให้กำลังใจก่อนที่วิวนั้นจะคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ได้นะครับ โดยจุดที่สังคมกำลังถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้ก็คือเพจทีมงานแอดมินของวิวกุลวุฒินั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปผลงานรูบิกว่าพี่วิวเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากบอกน้องๆว่าสวยงามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับ จากนั้นก็มีเพจนำไปขยายความต่อว่ารับทราบรู้เรื่องแต่ไม่ซื้อหรือทำคนใหม่ได้เลยทำให้คนเข้ามารุมแซะว่าต่อรูบิกโชว์เพื่อกดดันหวังจะให้คนมาซื้อผลงาน เป็นการมัดมือชกวิวกุลวุฒิให้ต้องซื้อแต่สุดท้ายทางวิวก็ไม่ซื้อ ขณะที่ความเห็นอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าน้องทั้งสองนั้นก็ต่อรูบิกเพราะความชื่นชอบเฉยๆ ต่อมาคุณพ่อของน้องก็ทนไม่ไหวครับ เรื่องที่ราวที่เกิดขึ้นก็ได้ออกมาโพสต์ว่าอีก สองสาม วันจะลงคลิปอธิบายเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้คนเข้าใจผิดกันไปเยอะมาก แล้วก็เป็นการยากที่จะมาอธิบายให้กับคนที่มีทัศนคติแย่ๆ แต่ละเพจนั้นก็ลงข้อความแล้วก็บิดเบือนจากความจริง เอาเด็กมาแขวนแล้วก็ปั่นไปในทางที่ผิด เพื่อให้คนมากดไลค์ ถ้าหากคลิปออกมาเมื่อไหร่เชื่อว่าหลายคนคงจะเข้าใจมากขึ้น หลังจากนี้ก็จะมีการฟ้องร้องคนที่ละเมิดสิทธิเด็ก และก็หมิ่นประมาทเด็กพิการทางสายตา ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่วนกรณีที่มีการต่อรูปของน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ รูปนี้ต่อไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน แต่คนก็มาโยงมั่วว่าหลังจากน้องเทนนิสได้เหรียญทองโอลิมปิก อย่างไรก็ตามหลังจากที่คุณพ่อได้โพสต์แบบนี้ออกไป ด้านชาวเน็ตหลายคนนะครับ ก็ได้เข้ามาแนะนำคุณพ่อว่าถ้าไม่อยากจะให้เกิดดราม่ารูบิก ก็ควรจะเขียนเอาไว้ตอนที่ลงรูปเลยว่าไม่ขาย คนที่ถูกเอารูปมาทำรูบิกนั้นจะได้ไม่รู้สึกกดดัน ซึ่งมีคนเห็นด้วยจำนวนมากครับ